ป้อนให้หน่อยสิ อืม ถ้าน้องชายของแฟนคุณ มาขอความช่วยเหลือ ให้คุณช่วยโกหกแฟนของเขา คุณจะช่วยไหม
พี่ส่งพี่ส่ง เดี๋ยวถ้าแฟนผมมาที่เนี่ยแล้วมาถามว่าเมื่อคืนผมอยู่ที่ไหนอ่ะ พวกพี่สองคนช่วยบอกกับเขาทีนะว่าเมื่อคืนผมอยู่ที่เนี่ย นะนะพี่นะ
โอเคได้นายวางใจเถอะ เออนั่งก่อนสิ
ครับพี่
แต่พี่ว่า
คุณ น้องชายผมอ่ะเขาแค่ไม่อยากให้แฟนเป็นห่วง เขาอาจจะมีธุระด่วนก็ได้
ใช่ครับพี่หลินนะพี่ช่วยผมหน่อยนะ เดี๋ยวอีกสักพักอ่ะแฟนผมก็คงมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
อ้าวที่รักมาแล้วเหรอเออมานั่งก่อนสิ ที่รัก เดี๋ยวที่รักลองกินนี่นะ
นี่นัทนายเนี่ยเอาใจแฟนนายเก่งจริงๆเลยเนาะ
ก็แน่นอนสิครับ ก็ ผมรักของผมนี่
รักอะไรกัน ที่เมื่อคืนคุณไปเที่ยวกับเพื่อนคุณยังไม่เห็นคิดถึงฉันเลย
เออ
เออ พี่หลินพี่ซ่งคะ เมื่อคืนนัดเขามานอนที่นี่ใช่ไหมคะ
เออคือว่า
ใช่ นัทน่ะเขาชวนเพื่อนมากินเหล้าที่บ้านพี่ นัทเมามากมากเลยนะเพ้อถึงอุ้มทั้งคืนเลย
จริงเหรอคะพี่หลิน ที่ นัดเขาเพ้อถึงฉันน่ะ
เออ เออคือว่า อ่ะ พี่ไม่รู้อ่ะ
พอดีพี่ลินเขาหลับตั้งแต่หัวค่ำอ่ะ ก็เลยไม่รู้ นี่อุ้มไม่เชื่อที่พี่พูดเหรอ
เออ เปล่านะคะ ฉันเชื่อแล้วค่ะ
อุ้ม มาได้ไงเนี่ย
พี่หลินคะ ฉันติดต่อนัดไม่ได้เลยอะ โทรไปก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่ตอบ พี่กับพี่ส้มรู้ไหมคะว่าเขาอยู่ที่ไหน
เออคือ
อ๋อ พอดีเมื่อกี้นัดเขาอยู่ที่นี่แหละ เพิ่งกลับไปก่อนที่อุ้มจะมาถึงที่นี่เอง
ทำไมพี่หลินทำหน้าแบบนั้นนะคะ หรือว่า ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่ส้มพูด
เออพอดี หลินเขาเพิ่งไปช้อปปิ้งกลับมา ก็เลยไม่รู้ เอออุ้มรีบกลับไปเถอะ ไม่แน่ตอนนี้นัดเขาถึงบ้านแล้วก็ได้
งั้น เดี๋ยวฉันขอกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นัดตอนนี้นายอยู่ไหน ติดกับบ้านเร็ว อุ้มตามหานายใหญ่แล้ว
ครับพี่ เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลย
ที่รัก ใครโทรมาเหรอคะ
อ๋อ เพื่อนครับ
นี่คุณจะโกหกอุ้มทำไม คุณไม่คิดเหรอ ว่าสิ่งที่พวกคุณทำอ่ะ มันเกินไปแล้ว หรือว่า คุณก็เคยทำแบบนี้กับฉันเหมือนกัน
จะเป็นไปได้ยังไง ผมก็แค่อยากช่วยน้องชายให้ชีวิตคู่เขาไม่มีปัญหา ที่รักผมเป็นคนยังไงคุณไม่รู้เหรอ นี่คุณพูดมาแบบนี้ คุณไม่เชื่อใจผมแล้วใช่ไหม
เออฉัน ฉันเชื่อใจคุณค่ะ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
อุ้ม จริงๆแล้ว นัดเขาไม่ได้ไปต่างประเทศนะ เมื่อคืนเขายังไปเที่ยวร้านเหล้ากับผู้หญิงคนอื่นอยู่เลย
อะไรนะ จริงเหรอคะ
เป็นเพราะพี่ส่งนั่นแหละ ที่ไม่ยอมให้พี่บอกอุ้มอ่ะพี่ก็เลยปิดบังเอาไว้ แต่ตอนนี้ พี่ทนไม่ไหวแล้ว ที่ผ่านมา นัดเขาหลอกอุ้มมาตลอดเลยนะ
ไอ้คนหลอกลวง
ป่ะอุ้มไปตามหานัดกัน เดี๋ยวไปเคลียร์กับมันให้ดูเรื่อง ป่ะ
เออ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะพี่หลิน ฉันมีบางเรื่องที่ฉันยังไม่ได้บอกพี่อะค่ะ ครั้งก่อนที่พี่ตามหาพี่ส่งไม่เจอ จริงๆแล้ว พี่ส่งเขาไปเที่ยวกับผู้หญิงอะค่ะ แต่ว่าพี่ส่งเขาให้นัดกับฉันโกหกพี่นะคะ
คิดแล้วไม่มีผิด ป่ะอุ้ม ไปตามหาพวกมันสองคนกันไปจัดการพวกมันเลยป่ะ
ผมจะแนะนำให้รู้จักนะ คนเนี้ยพี่ส่ง เป็นพี่ชายของผมเอง <laughs> ตอนเนี้ยพี่เขาโสดนะ แถมหล่อด้วย
มาค่ะ ชนแก้ว
เชิญครับ
ไหนบอกว่าจะมาคุยงานกินเลี้ยงกับลูกค้าไง ไหนล่ะลูกค้า
เออ
นี่คุณกล้าหลอกฉันแบบนี้ได้ยังไง
เออพี่ลินครับ คือว่า พี่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นแฟนใหม่ผมเอง ผมก็แค่ พามาทำความรู้จักกับพี่ส่งน่ะ
อย่างนั้นเหรอ
แฟนใหม่ของคุณงั้นเหรอ แล้วฉันล่ะ
เอออุ้ม คุณมาได้ไงเนี่ย อุ้ม คือว่า
ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
เออลิ้น คุณอย่าเข้าใจผิดนะครับ
สองพี่น้องอยู่ด้วยกัน สายเลือดเดียวกัน สันดานก็คงเหมือนกันสินะ
ที่รักไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ
เราหย่ากันเถอะ
ว้า อ๋อ
อุ้ม ไปกันเถอะ อย่าไปสนใจกับอีกสองคนพี่น้องนี่เลย
ไปเถอะค่ะ